หากคุณกำลังมองหาเครื่องมือเตรียมดินสำหรับการเพาะปลูก พรวนดินละเอียดนั่งขับสะดวก ขนาดกระทัดรัดเหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็ก ใหม่รถไถโรตารี่นั่งขับคูโบต้า PEM หนึ่งสี่ศูนย์แปด Plus คุณภาพเต็มขั้น มั่นใจเต็มกำลัง โรตารี่คูโบต้าหน้ากว้าง แปดสิบ เซนติเมตร และสามารถขยายได้ถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ด้วยชุดต่อขยายโรตารี่ข้างละ สิบ เซนติเมตร ช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น และเก็บขอบคันนาได้ดีกว่า พรวนดินได้ละเอียดมากขึ้น ด้วยใบมีดรูปทรงตัว แอล โค้งเว้าได้องศา พรวนดินแห้งได้ลึกถึง สิบสอง เซนติเมตร เปลี่ยนนาตอซังให้เป็นดินละเอียด และพรวนดินร่วนหรือนาน้ำได้ลึกถึง สิบห้า เซนติเมตร ได้ความลึกที่เหมาะสมกับการปลูกพืช แกร่งถึงใจกับล้อเหล็กคู่หน้า วงล้อกว้างขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง แปดร้อย มิลลิเมตร ใบล้อทำมุม สี่สิบห้า องศา ทรงตัวในนาน้ำได้ง่ายกว่า ยืดอายุการใช้งานด้วยเสายกหม้อกรองอากาศให้สูงขึ้น ลดโอกาสฝุ่น ดิน โคลน กระเด็นเข้าหม้อกรองอากาศ นั่งขับสบายกว่าด้วยเบาะนั่งที่ปรับระดับความสูงให้เหมาะกับสรีระของผู้ใช้งาน บังคับวงเลี้ยวได้คล่องตัวยิ่งขึ้น มาพร้อมล้อหลังแบบเติมลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ เซนติเมตร หน้ายางกว้าง สิบ เซนติเมตร ช่วยลดโอกาสจมลม และส่งให้ตัวรถทำงานได้คล่องตัวมากขึ้น เพิ่มแผ่นยางรองตรงที่วางเท้า ป้องกันเท้าลื่น ปลอดภัยกว่าในการทำงาน ใช้เกียร์ Low สอง โรตารี่ Low สำหรับพรวนดินแห้ง ใช้เกียร์ Low สาม โรตารี่ High สำหรับพรวนดินร่วนหรือนาน้ำ ใช้เกียร์ Low สอง โรตารี่ High พรวนดินกำจัดวัชพืชในร่องอ้อยและร่องมันสำปะหลัง รวมความคุ้มค่าสารพัดประโยชน์ไว้ในคันเดียว งานเสร็จไวได้คุณภาพตามต้องการ ใหม่ รถไถโรตารี่นั่งขับคูโบต้า PEM หนึ่งสี่ศูนย์แปด Plus คุณภาพเต็มขั้น มั่นใจเต็มกำลัง